สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วาสนาติวงศ์นะคะ อาจารย์ดูแลแล้วก็รับผิดชอบเกี่ยวกับรายวิชาด้านอาหารและโภชนาการนะคะ อย่างเช่นรายวิชาอาหารโภชนาการเนี่ยเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและก็ความสำคัญของอาหารนะคะ รวมถึงอาหารและโภชนาการแต่ละช่วงวัยด้วยนะคะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์นะคะ การให้นมบุตร เด็กวัยเรียนหรือว่าวัยก่อนเรียนนะคะ วัยรุ่นเนาะแล้วก็รวมถึงวัยผู้สูงอายุด้วยนะคะแล้วก็รายวิชาโภชนาการเบื้องต้นนะคะ ก็จะเน้นเกี่ยวกับการประเมินภาวะโภชนาการนะคะ โดยแบ่งเป็น anthropometric assessment นะคะ biochemical assessment clinical assessment แล้วก็ dietary assessment นะคะ เราจะได้ลงมือปฏิบัตินะคะ เกี่ยวกับการประเมินภาวะโภชนาการนะคะ โดย ประเมินภาวะโภชนาการเด็กโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะแล้วยังมีการจัดกิจกรรมในเกี่ยวกับด้านการส่งเสริมนะคะ ภาวะโภชนาการนะคะ ส่วนรายวิชาอาหารและสุขภาพและอาหารบำบัดโรคนะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาหารและสุขภาพนะคะ อาหารทางเลือกนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของรายการอาหารแลกเปลี่ยนนะคะ ว่ามีการแลกเปลี่ยนอาหารยังไงบ้างนะคะ เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารบำบัดโรคนะคะ แล้วก็เราจะได้รับความอนุเคราะห์นะคะ จากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ ในการเข้าไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับเรื่องอาหารปลอดภัยนะคะ แล้วก็กระบวนการบริการอาหารในโรงพยาบาลนะคะ ว่ามีลักษณะหรือว่าข้อแตกต่างหรือว่าข้อจำกัดยังไงบ้างนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะนักศึกษาที่มาเรียนของสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ยังมีโอกาสได้ไป ฝึกประสบการณ์นะคะที่โรงพยาบาลนะคะ อย่างเช่นโรงพยาบาลแม่จันหรือว่าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เป็นต้นนะคะ แล้วอีกรายวิชาหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยก็คือการควบคุมและการประกันคุณภาพอาหารค่ะรายวิชานี้จะพูดถึงเกี่ยวกับมาตรฐานพื้นฐานเลยก็คือหลักสุขาภิบาลอาหารนะคะแล้วก็หลักกิจการ5สนะคะ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการควบคุมและการประกันคุณภาพอาหาร นอกจากนั้นก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานต่างๆนะคะ มาตรฐานสากลที่ใช้กันโดยทั่วไปนะคะ อย่างเช่น HACCP นะคะ GHP GMP เป็นต้นนะคะ ก็อยากเชิญชวนนะคะผู้คนที่สนใจนะคะ เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องของอาหารและโภชนาการนะคะ แล้วก็ฝึกประสบการณ์ในด้านนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชุติพัฒน์เรืองวุฒิค่ะ ในส่วนของอาจารย์เองนะคะ ก็จะรับผิดชอบในส่วนของ การจัดการเรียนการสอนทางด้านอาหารนะคะ ซึ่งโดยที่ เนื้อหาที่อาจารย์จะได้สอนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของวิชาทางด้านความปลอดภัยอาหารนะคะก็จะเป็นวิชาพื้นฐานวิชาบังคับนะคะที่นักศึกษาทุกคนจะได้มาเรียนในรายวิชานี้นะคะซึ่งเนื้อหาในส่วนของรายวิชานี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างนะคะเนื้อหาตรงนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยของอาหารเนาะที่ปัจจุบันเนี่ยเราเจอเรื่องของความปลอดภัยอาหารเนี่ยบ่อยมากนะคะสาเหตุก็มาจากหลายปัจจัยด้วยกันก็จะมาเรียนรู้กันว่า มีปัจจัยหรือมีสาเหตุอะไรกันบ้าง นะคะที่ทำให้อาหารนั้นไม่ปลอดภัย นะคะรวมถึงเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็มาวิเคราะห์กันนะคะถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะตรงนี้ในส่วนของรายวิชาความปลอดภัยอาหาร ค่ะในส่วนของรายวิชาต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของการถนอมอาหารและการแปรรูปอาหารนะคะในรายวิชานี้นะคะนักศึกษาจะได้เรียนอะไรกันบ้างนะคะ สิ่งที่เราจะได้เรียนกันนะคะก็จะเป็นเรื่องของการแปรรูปการถนอมอาหารโดยใช้วิธีการต่างๆนะคะทั้งเรื่องของการใช้ความร้อนการใช้ความเย็นนะคะแล้วก็วิธีการที่ทำให้อาหารผลิตภัณฑ์เนี่ยเก็บไว้ได้นานทำได้วิธีไหนกันอีกนะคะซึ่ง ทางสาขาวิชาของเรานะคะก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะมีอุปกรณ์ที่เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการถนอมอาหารและการแปรรูปอาหารได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายวิชาที่รับผิดชอบแล้วก็ ในส่วนสุดท้ายนะคะนอกจากรายวิชา เรื่องของความปลอดภัยอาหารแล้วนะคะเรื่องของการถนอมอาหารแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะได้นำไปใช้ ในการเรียนในวิชาต่อไปนะคะก็ยังมีส่วนของเนื้อหานะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประเมินคุณลักษณะทางประสาทสัมผัสนั่นเองค่ะ ซึ่งการประเมินคุณลักษณะทางประสาทสัมผัสเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพเบื้องต้นนะคะของผลิตภัณฑ์ที่เรา พัฒนาขึ้นมานะคะที่เราลองถนอมใช้วิธีการถนอมอาหารหรือใช้วิธีการแปรรูปหรือว่าพัฒนาโดยวิธีการต่างๆนะคะเราก็จะนำมาใช้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ว่าผลิตภัณฑ์มีความเหมาะสมไหมทั้งในเรื่องของ สีกลิ่นรสเนื้อสัมผัสที่เกิดขึ้นนะคะเราก็จะมาดูว่า เราจะได้เรียนอย่างไรนะคะซึ่ง วิชาที่ได้พูดไปทั้งหมดนี้ก็จะเรียนทั้งในส่วนของภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติกันนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เนื้อหาวิชาอื่นๆนะคะ ก็ยังได้รับผิดชอบเหมือนกันนะคะก็จะมีส่วนเรื่องของบริโภคนะคะเรื่องของพฤติกรรมการบริโภค การบริโภคอาหาร บริโภคศึกษานะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับผู้คน เกี่ยวกับวิถีชีวิต เกี่ยวกับรูปแบบพฤติกรรมต่างๆ ที่เกิดจากการบริโภคในชีวิตประจำวันต่างๆนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาผลิตภัณฑ์นะคะที่เราได้เรียนรู้กันมานะคะนำมาใช้ในเรื่องของการพัฒนานำไปต่อยอดในรายวิชาเรื่องของในรายวิชาอาหารเพื่อการประกอบอาชีพนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเนื้อหาที่ได้รับผิดชอบนะคะ ที่อาจารย์จะให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะคะ ซึ่งถ้าดูจากลักษณะของเนื้อหาที่อาจารย์ได้รับผิดชอบแล้วนะคะ ก็จะดูตั้งแต่เรื่องของกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำนะคะ เรื่องของวัตถุดิบที่ได้มาเป็นอย่างไรนะคะ กระบวนการจัดการในช่วงกลางน้ำนะคะ เราจะนำมาพัฒนานำมาแปรรูป หรือเราต้องเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวของวัตถุดิบนะคะ เราจัดการอย่างไรนะคะ แล้วก็ในส่วนของสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของปลายน้ำนะคะ ที่เราจะได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมาต่อยอดในช่วงท้ายนะคะ ว่าเราจะนำไปต่อยอดได้อย่างไรบ้าง นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายวิชาที่อาจารย์ได้รับผิดชอบกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะคะในองค์ความรู้นะคะในหมวดวิชาอาหารและโภชนาการ ซึ่งอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ก็ได้แนะนำและให้ความรู้เบื้องต้นไปแล้วนะคะรายวิชาที่อาจารย์ทั้งสองได้กล่าวไปนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของรายวิชาทั้งหมดของสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ของเราเท่านั้นค่ะ ในมิติของคหกรรมศาสตร์นะคะ เรายังมีอีกหลากหลายมิตินะคะคุณผู้ชม แล้วก็ยังมีมิตินะคะผ้าและเครื่องนุ่งห่มนะคะ งานหัตถกรรมศิลปะประดิษฐ์นะคะ และอีกหลากหลายด้านนะคะ คุณผู้ชมต้องติดตามกิจกรรมดีๆนะคะ ใน EP ต่อๆไปค่ะสำหรับท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่รับฟังและรับชมนะคะ ในกิจกรรม Live and Learn นะคะ ของสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์สำนักวิชาสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ สวัสดีค่ะ